สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมในช่องมิสเตอร์ หนึ่ง สอง แปดเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้นะครับมาอยู่กับผมที่เมนูนี้เลยครับผม ตำถั่วกับ หมูทอดเกลือนั่นเองนะครับผมเมนูง่ายๆครับผมหมูทอดเกลือซึ่งอร่อยมาก อร่อยจนแบบว่าไม่คิดว่ามันจะแค่ทอดเกลือจริงๆนะครับผม อ่ะส่วนเมนูเด็กหอนะฮะต้องขอติดไว้อีกคลิปหนึ่งนะคลิปหน้าครับคลิปหน้าสัญญาเลยครับเมนูเด็กหอนะฮะ มาแน่นะครับผมคลิปหน้า อ่ะ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ขอแล้วครับผมกดติดตามให้ผมหน่อยนะฮะ อ่ะ ในเมื่อกดติดตามกันแล้วนะครับผม เราไปชิมกันเลยครับ อ่ะลองจากหมูก่อนเนาะ ซึ่งหมูอร่อยมากนะ หมูหมูทอดเกลือมันจะกรอบๆหน่อยนะครับผม นี่ฮะ อืม อร่อย เนาะ เป็นสามชั้นนะฮะ อืม วันนี้เรามีผักบุ้งนาด้วยฮะ ส่วนตัวแบบผมชอบกินนะหมูทอดอ่ะ แต่ผมไม่ชอบทอดครับผม รู้สึกว่าทอดหมูทีไรแล้วรู้สึกแสบแขนครับทุกคน ทอด ยิ่งสามชั้นนี่ยิ่งแสบเลย ช้อนตกหมดเลย อืม ส่วนที่เป็นมันอย่างเงี้ย กรอบมากๆครับทุกคน อืมกรอบหน่อยกรอบหน่อยเดี๋ยวจะอายเขา <laughs> อืม ไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าเนาะ ส้มตำยังไงคือส้มตำนะทุกคนอร่อยวันยังค่ำนะฮะ อืม อร่อย ถ้ากินกับตำไทยผมว่าอร่อยกว่านี้นะเพราะว่าตำไทยมันจะออกหวานเนาะ ต้องแบบสีสวยมากทุกคนเห็นไหมหมูทอดเกลือ ปกติหมูทอดเกลือมันจะเป็นสีเหลืองๆนะฮะอันนี้เป็นน้ำมันเก่าที่ผมใช้ทอดหมูกรอบเนาะ อืม แต่ก็สีสวยใช้ได้นะ อันเนี้ย เป็นอาหารมื้อแรกของผมวันนี้เลยนะ ตอนนี้ประมาณ บ่ายสามครึ่งนะครับผม ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นอยู่ในมื้อเดียวกันครับวันนี้ <coughs> อืม เกือบสำลัก ได้ขนมจีนกับหมี่ลวกอีกนี่แจ่มเลยทุกคน ไม่ได้ไปซื้อนะฮะพอดี รถเจ๊งอยู่ฮะนอนอยู่อู่เพื่อนนะฮะรถ ถ้าทอดเกลือผมแนะนำเป็นสามชั้นนะฮะ ถ้าเป็นเนื้อมันจะแข็งนะครับ ถ้าทอดเกลือ อืม สมกับเป็นทอดเกลือฮะ เค็มกว่าเกลือก็หมูนะฮะ ล้อเล่นล้อเล่น อร่อยฮะ อร่อย เดี๋ยวบอกว่าเค็มก็ไม่กล้าไปทำกินกันแก อร่อยครับ อร่อยจริงๆ เมื่อกี้มุกนะ เมื่อกี้มุก อืม ดีฮะ ส้มตำวันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะฮะ ใส่พริกเยอะมากเลยนะ นี่ฟังเสียงฟังเสียง อื้อหือกรอบมาก ไม่รู้ทำไมถึงกรอบเหมือนกันนะครับ มันแค่ใส่แค่เกลือเนาะ เอาละฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ หมูสามชั้นทอดเกลือของผมนะครับ แล้วก็ตำถั่วนะครับผม ซึ่งธรรมดาเนาะตำถั่ว หมูสามชั้นทอดเกลือก็ธรรมดาครับ หากินง่ายๆครับผม อยากให้ไปลองทำทานกันนะครับผม ทำมาทานแล้วนั่งดูผมกินไปนี่ น่าจะอร่อยขึ้นนะ น่าไปเลยหยอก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  อ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ